ที่คำว่าสุขภาพดีไม่ได้หมายถึงแค่การไม่มีโรคค่ะ แต่คือคุณภาพชีวิตที่ดีแบบองค์รวมนะ ทั้งกายใจแล้วก็สังคม แล้วก็สิ่งสำคัญค่ะ สุขภาพยังกลายเป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกยุคใหม่ด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับมุมมองธุรกิจสุขภาพในมิติที่ลึกขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ทันพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ กับแนวคิดที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่คลินิกนะคะ แต่ขยายสู่การสร้าง Wellness Ecosystem ที่ออกแบบประสบการณ์สุขภาพอย่างรอบด้านค่ะ หัวข้อที่เราจะได้ฟังกันในวันนี้คือ Wellness Business สามร้อยหกสิบ องศา พลิกมุมคิดสร้างธุรกิจสุขภาพที่ยั่งยืนนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ จะได้พบกับนายแพทย์ทีปทัศน์ชุนหสวัสดิกุล ซี อี โอ บัลลวี Integrative Medicine Clinic เฉพาะทาง แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน จบการศึกษาแพทยศาสตร์รามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ทีปทัศน์ชุนหสวัสดิกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มา ผมใช้คำว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวเดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนนะสำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยมีใครที่คุ้นกับชื่อบาลวีไหมครับ ศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะครับ กับคุณหมอบรรจบ ชุนหสวัสดิกุล แล้วก็คุณหมอลลิตาธีรศรีท่านเป็นผู้บุกเบิกนะฮะการแพทย์แนว wellness เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว จะว่าไปก็เป็นรุ่นเดียวกับทางอาอาจารย์สาธิตชีวจิตนั่นเองนะครับ ผมเป็นรุ่นที่สองฮะเป็นรุ่นลูก คราวนี้เนี่ยในรุ่นลูกเนี่ยเราได้เอาเรื่องของเทคโนโลยีนะเอาเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาประกอบในการที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจทางด้าน wellness เนี่ยไปได้ไกลยิ่งขึ้น ปัจจุบันผมเป็น medical director ให้กับรักษา wellness มีใคร รู้จักรักษาไหมครับ รักษา wellness จะอยู่ที่บางกระเจ้าฮะแต่เป็นคุ้งน้ำนะครับที่เป็นปอดของกรุงเทพ แล้วมีบริการที่เป็น integrative wellness ก็คือเข้าไปคุณจะพบกับอาหาร cuisine ที่ดี คุณจะเข้าไปพบกับ นักนวดบำบัดแผนไทย Ayurvedic Crystal Bowl Music Therapy การออกกำลังกาย Corrective Exercise หรือการแก้ไข เรื่องของกายภาพบำบัดต่างๆ และนอกเหนือไปจากนั้นยังมีบริการเกี่ยวกับเรื่องของ Wellness Clinic ซึ่งจะให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ในแนว anti aging และก็ genetic นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโจทย์ที่ได้รับมา เราคงไม่ได้มาพูดถึงเรื่องรักษาอย่างเดียวนะ ผมดีใจมาก ๆ เลยว่าเวทีเมื่อกี้เนี่ยมีท่านวิทยากรได้พูดถึงเรื่องของ เอ ไอ ใช่ไหมครับ เชื่อไหมครับว่าในประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่เป็น medical director และเป็น set up advisor ให้ wellness หลายแห่งทั่วประเทศตลอด สิบ ปีเนี่ยบรรวีนอกเหนือจากทำคลินิก flagship ของตัวเองแล้วเนี่ยเรายังเป็นที่ปรึกษาในการ set up อ่า business unit ด้วย เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณพี่มีที่ที่ภูเก็ต แล้วไม่รู้จะทำอะไรดี หรือมีโรงแรมแล้วคุณอยากจะ transform ตัวเองให้กลายเป็น wellness hospitality ตรงนี้แหละคือความชำนาญของเรา แต่นะฮะอ่ะขอสไลด์ถัดไปครับ ก่อนจะตั้งต้นตัวนั้นผมใช้คำว่าการพูดถึง business เนี่ยมันกว้างมาก มันมันไม่สามารถที่จะพูดแค่หนึ่ง segment ในหนึ่งวัน ให้เราสามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยซ้ำดังนั้นผมขอยกเป็นประสบการณ์สนุกสนุกเราจะเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยวิเคราะห์ดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมนะเวลาเราวิเคราะห์ว่าประประเทศไหนที่จะเหมาะทำ wellness เราก็บอกประเทศไทยดีที่สุด แต่เอ๊ะแล้วถ้าเกิดมีคนแย้งมาทำไมต้องเป็นประเทศไทยอ่ะเราจะทำยังไงนะอ่าเพราะฉะนั้นขอมาทำ exercise และช่วยกันคิดดีกว่า เชิญครับสลับถัดไปนะฮะณวันนี้เนี่ยคุณคิดว่าสงครามของอิหร่านกับอิสราเอลจบแล้วหรือยังครับ คุณคิดว่ายูเครนกับรัสเซียจะกลับมาค้าขายกันได้ยังครับ หรือคุณคิดว่า tariff หรือภาษีกำแพงภาษีของทรัมป์จะจบกับจีนแล้วยังครับ ไม่เนาะ เอ๊ะเราจะเอายังไงดีโลกแบบนี้นี่เราอยู่ไม่ได้อ้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใน crisis หรือวิกฤตแล้ว มาดูครับเราจะคิดยังไงจะเอาตัวรอดยังไง เชิญครับขอสไลด์ถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมบอกว่าถ้าเราใช้การตั้งตัวเลข ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเวลาเราทำ business เนี่ยนะครับขอสไลด์ถัดไปเลยฮะเราจะเริ่มจาก Excel ถูกไหมมีใครไม่ไม่เคยทำ Excel บ้างนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นลูกค้าที่เราไปรับ consult พลาดคือว่าทุกคนเริ่มจากเอา Excel แล้วมาคิดตัวเลข แล้วมันหลงทางครับเพราะอะไรเพราะตัวเลขเราจะยกอะไรก็ได้ แต่พอคิดเสร็จปุ๊บลงทุนไปแล้วเป็นไง เจ๊งก็เยอะ ดังนั้นเนี่ย keyword สำคัญเวลาเราทำ business development นะครับผมใช้คำว่าตำแหน่งของพัฒนาธุรกิจหรือ บี ดี เนี่ยนะฮะในบริษัทใหญ่ ๆ เราจะต้องเริ่มจาก assumption หรือการตั้งโอเคขอบคุณครับโอเคหรือการตั้งข้อสมมุติฐานทางธุรกิจให้ถูกก่อน ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่าอ๋อตอนนี้กล้วยจะขายดีและเราเดาถูก เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องมือทำกล้วยตากอะไรต่างๆ มันก็ต้องซื้อหามาเพื่อสอดรับกับกล้วย แต่ปรากฏว่าเออตอนนี้คนไปฮิตสตรอเบอรี่ปรากฏที่ลงทุนไปหมดเจ๊งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาชวนกันคิดว่าแล้วปัจจุบันเราควรจะตั้งสมมติฐานอะไรนะฮะไม่ไป ไม่ไป <laughs> ขอถัดไปครับ <laughs> โอเค มาครับ ต่อครับ สไลด์ถัดไปครับ อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น assumption จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะไปทำเองนะ แล้วเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ระดับ ซี อี โอ มานั่งอยู่ด้วยเนี่ย การตั้งสมมุติฐานเนี่ยคุณตั้งดีๆนี่คุณไปใส่ใน เอ ไอ ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้มีให้เลือกใช้หลายตัวใช่ไหม Gemini เอ ไอ ใช่ไหมฮะ มีอะไรฮะ Claude เอ ไอ มี ChatGPT อ้าว เราก็มองว่าเราจะเอา ซี อี โอ เป็น เอ ไอ แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตั้งสมมติฐานดูซิว่ามันจะช่วยเราแก้ปัญหายังไง ต่อไปครับ เชิญเลยครับ เรามาพบกับ ซี อี โอ รูปหล่อของเรานะครับ อ่ามามามาอยู่บนเวทีกับเราแล้วนะฮะอ่ะสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ในเชิงของ business development ถ้าท่านยังไม่เคยทำแนะนำให้มองอยู่ สาม วง วงที่ หนึ่งเขาเรียกว่า macro environment คือโลกทั้งโลกเป็นอย่างไร สอง ให้ดู micro environment ให้ดูว่าคู่แข่งในบ้านเราอะที่อยู่ด้วยกันที่ต้องขายแข่งกันเนี่ย competitor คืออะไร และข้อที่ สาม คือแล้วในองค์กรของเราเนี่ยมันมีความพร้อมขนาดไหน ไม่ใช่บอกว่าโอ้ท่านประธานจะเอา เอ ไอ มาใช้แล้ว แต่ลูกจ้างของเรานี่ยังเป็นคุณป้าพับถุงและไม่สามารถจะใช้คอมพิวเตอร์อยู่เลย อย่างนี้ก็ไม่สามารถทำได้ถูกไหมโอเค วันนี้เนื่องจากเวลาจำกัดเรามาสนใจโลกดีกว่า ดู macro environment ครับ เชิญครับ ถัดไป อ้าว ซึ่งถ้าเกิดใครเรียนบริหารธุรกิจ เราจะใช้คำว่าการวิเคราะห์แบบ PESTLE นะฮะ มีอะไรบ้างต่อไปเลยครับ นะวงสีแดงนะ เรากำลังพูดถึงวงสีแดงเฉยๆนะเอาต่อเลยครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของ wellness strength ของโลกตอนนี้คืออะไร ต่อไปครับ คนที่จะทำ wellness เนี่ยหนึ่งคุณต้องสามารถที่จะปรับตัวได้เร็วสองนะฮะ คุณต้องเอาเรื่องของคนแก่เข้ามาใช่ไหม มีใครทำอาหารเกี่ยวกับคนแก่หรือว่าผลิตภัณฑ์ของคนแก่มีไหมฮะ ถ้าคุณทำแสดงว่าคุณกำลังจับเทรนด์นะฮะ ต่อไปเรื่องของไม่ใช่แค่ขายแค่คนไทยฮะเพราะคุณจะทำคุณต้องคิดเผื่อว่าคุณจะขายอาเซียนยังไง คุณจะคิดถึงคนจีนไหมนะ เชื่อไหมว่าถ้าคุณจะทำเหล้าขายเนี่ยคุณไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องขายที่อาหรับเลยนะ เรื่องยาดองเหล้าสมมติเราบอกว่ายาดองสมุนไพรคุณส่งไปอาหรับไม่ได้เพราะ culture เขาไม่ได้ เขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะเป็นข้อห้ามทางกฎหมาย แต่เขาอาจจะบินมาดื่มแอลกอฮอล์ที่บ้านเราก็ได้ แต่ส่งไปไม่ได้นะต่อไปก็คือนะต้องพูดถึง เอส ดี จี พูดถึง Eco Friendly ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้คุณจะได้แต้มต่อนะเพราะเชื่อหรือไม่ว่าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก่อนที่คุณจะไปซื้ออะไรเนี่ยเขาต้องมีฝ่ายจัดหาว่าเอ๊ะทำไมต้องซื้อ แล้วมันเริ่มมีกฎหมายออกมาว่า ถ้าคุณจะซื้อคุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่รักโลกนะฮะต่อไปก็คืออ่าคุณต้องมีเรื่องของ strong reputation branding คุณต้องดี ต้องทำไงก็ได้ให้บุคลิกภาพของแบรนด์สื่อออกไปแล้วคุณเป็นคนดีอ่ะใช่ไหมเพราะถ้าคุณคุณไม่ใช่คนดีในสายตาของชาวโลกเขาก็ซื้อคุณยากนะครับอ่ามี innovation นะครับและก็มีอะไรฮะมี high touch สำหรับ เรื่องของ wellness เมืองไทยอย่าลืมนะครับว่า high touch เนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าได้อย่างมาก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ ต่อไปครับ weakness ที่เราต้องระวัง เราต้องระลึกไว้เสมอว่าถ้าคุณจะทำสปา ตอนนี้ยังไม่มีหุ่นยนต์ที่จะมานวดได้ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น high labor นะครับ ต้องใช้แรงงานแล้วคุณจะมีปัญหาเสมอครับว่า pain point ของธุรกิจที่เรา set up มาไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก จะขาดแรงงานคุณภาพ เราต้องมีtraining ที่ดีนะเราบอกว่าจะเอา เอ ไอ มาใช้ในวงการสุขภาพได้ไหมครับ คุณคุณคิดว่าณวันนี้ถ้าเกิดผมให้แอปตัวหนึ่งแล้วบอกว่าคุณกดปุ๊บนะแล้วเดี๋ยวมันฉีดยาให้คุณเลยคุณเอาไหม มันยากนะ มันไม่เหมือนกับวงการอื่นๆนะ เรื่อง health เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า resistant to digital transformation เสมอนะแล้วเรื่องของ ไอ พี เรื่องของสิทธิบัตรคุณต้องดูแลให้ดีนะฮะไอ้นี่คือหมวดคร่าวๆที่เราจะต้องดูอ่ะ opportunity มีอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะอันนี้รีวิวสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะอ่ะถัดไปเลยครับนะก็มีตั้งแต่อ่า wellness เนี่ยมันเริ่มติดปากแล้วเขาเรียกเป็น new S curve ของทุกคน ทุกคนอยากจะมา take opportunity ตรงนี้นะครับ คุณพบว่ามันมีเรื่องของ global health ที่ awareness เยอะขึ้นคนไม่ได้รอแค่กินยาแล้ว ทุกประเทศทุกคนจะพูดว่ามี lifestyle medicine มีการลุกขึ้นมาออกกำลังกาย คุมอาหาร ดูแลเรื่องการนอนหลับเรื่องของการที่จะไม่เครียดทั้งหมดทั้งปวงนี้นำมาเป็นผลิตภัณฑ์และ service ของคุณได้ทั้งหมดนะครับ เราคิดว่าเรื่องง่าย ๆ ที่เป็นเรื่องของแก้เครียดเนี่ยจะเป็นเรื่องไม่มีราคานะ เชื่อไหมว่าเทรนด์ปัจจุบันอัปเดตออกมาแล้ว ถ้าคุณแตะเกี่ยวกับเรื่องของ mental health ได้โอกาสจะเปิดสำหรับคุณอีกเยอะนะครับต่อไปก็คือเรื่องของ work life balance เริ่มเป็นสิ่งที่พูดกันมาตลอดนะครับ อย่าลืมเรื่องของสุขภาพคนแก่ อย่าลืมเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเรานะครับนะมี investment incentive ไหม ถ้าเราจะไปลงทุนประเทศอื่นมี บี โอ ไอ แบบเราไหม มีส่วนลดมีการงดเก็บภาษีบางหมวดหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เป็น consideration เป็นวิธีคิดก่อนจะเอาเงินไปลงที่ไหนก็ตาม ถ้าเราจะต้องลงในอาเซียน region นะครับนะมีเรื่องของตัว antitrust มีการเขาเรียกว่าอะไรคอร์รัปชันเยอะไหม เพราะหลาย ๆ ครั้งที่ทุนจากเมืองนอกไม่ได้มาลงที่เมืองบ้านเราอะ่ะ เพราะเขาประเมินแล้วว่าไอ้เรื่องของคอร์รัปชันเราคุมไม่ได้ มันต้นทุนที่คุมไม่ได้คือสิ่งที่นักธุรกิจระดับโลกกลัวเสมอนะฮะต่อไปเลยครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ threat ที่เราจะเจอวันนี้คืออะไรหนึ่ง geopolitics รบกันตูมตามกันตลอดใช่ไหมฮะไม่รู้อีกไม่นานจะมาที่ตรงไต้หวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ economic stagflation เงินเฟ้อใช่ไหมฮะเกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าเงินเฟ้อเท่าไหร่ให้เดินไปบูธข้างๆนะฮะห้องหอข้างๆ ซื้อมาม่าดูว่าราคาขึ้นไปเท่าไหร่ เราจะรู้ว่าโอเค เงินเฟ้อแล้ว เพราะอะไรสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ในฐานะประชาชนทั่วไปก็คือว่าการคิดเงินเฟ้อของที่ประกาศประกาศกันเนี่ยเขาเรียกว่าเงินเฟ้อแบบไม่รวมค่าอาหาร เพราะพอมันไม่รวมค่าอาหารเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่าเงินเฟ้อเท่าไหร่ แต่จริง ๆ แล้วค่าอาหารมันขึ้นไปรออยู่แล้วครับไอ้นี่ต่างหากที่เราต้องรู้ต้องรู้ค่าไข่ไก่ รู้ค่าเงินเฟ้อ ต่อไปเรื่องของการแลกเปลี่ยนจะมีการ fluctuate มากใช่ไหมฮะอาทิตย์ก่อนเงินเยนขึ้นสูงราคา index ขึ้น ต่อมาดอลลาร์เกิดขึ้นมากำลังจะซื้อดอลลาร์ไปไงฮะเอาตกแล้วไปอยู่ที่บิตคอยน์วางเงินไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนสำคัญในการ invest เสมอนะครับ ต่อไปเรื่องของการที่มีการกีดกัน ไม่ว่าจะไปกีดกันเชื้อชาติใช่ไหมฮะไล่คนจีนออกจากสหรัฐนะฮะเรื่องของการกีดกันการค้าทั้งหมดจะเอามาคำนวณในประมาณสิบข้อเนี่ยเอาเป็นว่ารู้แล้วเขาเรียก SWOT analysis อ่าถัดไปเลย มันเราไม่ต้องคิดเองฮะจริง ๆ ผมอะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ผมอยากจะทดสอบโดยการว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคิดคิดเองมันจะเป็นแบบเราหรือเปล่า เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ถัดไปเลยครับ โยนให้ เอ ไอ มันบอกว่าเอาละโจทย์อ่ามาฟังโจทย์นะ เดี๋ยวเราเดาว่าเราคิดถูกไหมนะ โจทย์ให้วางแผนการลงทุน สี่ เลเวล หนึ่ง ระดับ เอส เอส คือระดับมินิอ่าคุณมีเงิน หนึ่ง ล้านบาทไทยประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ยู เอส ดี คุณจะลงทุนอะไรลองให้เดาครับ คิดไว้ก่อนในใจนะ เราจะเอาไปลงดีไหมเกี่ยวกับ wellness เนี่ยแหมมันหอมหวนเหลือเกิน หรือขนาดเล็กเล็กในมุมมองของ global investment คือ หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะฮะ เทียบเท่ากับ สามสิบ ล้านบาทฮะเพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นใครมีเงิน สามสิบ ล้านบาทได้ขนาด S คุณคิดว่า สามสิบ ล้านบาทจะไปลงกับอะไรถึงจะคุ้มที่สุดและรอดในธุรกิจแบบนี้ ต่อไปก็คือ medium medium คือประมาณ ห้า ล้าน ยู เอส ดี ก็คือประมาณ ร้อยห้าสิบ ล้านบาท คือขนาดกลางๆ พอฟัดพอเหวี่ยง และถ้าขนาดใหญ่คือ ยี่สิบ ล้าน ยู เอส ดี หกร้อย ล้านบาท เชื่อไหมครับรักษาเนี่ยลงทุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไป สามพัน ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราเริ่มสเกลตัวนี้นะคำถามคือถ้าเป็นเรา S M L เราจะเอาเงินไปไว้ที่ไหน และเดี๋ยวดูเฉลยตอนท้ายครับ จะไปลงทุนต่างประเทศไหม มีใครอยากไปลงทุนอินโดบ้าง มีไหมฮะ มีใครอยากไปพม่าบ้าง มีไหมฮะ อ่าลองคิดดูดีๆนะ เงินมีเท่ากัน แต่จะไปลงที่ไหน โดยผมให้ option อีกหนึ่ง option ถ้าคิดสละตะแล้วดูไม่ work คุณมีสิทธินะ จะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอย่างอื่น คุณจะเอาเงินก้อนนี้ถ้าคุณไม่ลงกับ wellness คุณจะเอาไปทำอะไร โอเคไหม ผมสั่ง เอ ไอ แบบนี้ใส่เข้าไปหมดแล้วอ่าแล้วดูซิ เอ ไอ มันตอบไง เชิญเลยครับ ถัดไป ระดับ เอส เอส เขาบอกว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการ return of investment ประมาณ สาม ปีนะฮะ มันบอกว่า โอ้โห มีปัญหา ต่อไปครับ ถัดไปเลยฮะ มันตอบมาว่างี้ครับ บอกว่าไม่ไม่คุ้ม largely in unfeasible เงินล้านหนึ่งอย่าไปเสี่ยงนะฮะ เพราะคุณแทบจะไม่สามารถจะสร้างคุณภาพของ wellness service ได้อย่างยั่งยืน อันนี้ไม่ได้บอกให้พวกเราเสียกำลังใจนะ แต่ว่าด้วยการวิเคราะห์ละกันที่ใส่เข้าไปทั้ง PESTLE และ SWOT analysis เพราะอะไรเดี๋ยวมันให้เหตุผลต่อครับ มันบอกว่าอย่างนี้ เราไม่สามารถที่จะลงกับ physical ตึกคือการค้าแบบเขาเรียกว่ามีตึกมีเช่าห้องได้เพราะแค่ค่าเช่าห้องเป็นไง พังแล้ว เพราะผมใส่เงื่อนไขว่านะครับในเงื่อนไขที่การรบยังไม่จบเงินจะเฟ้อมันบอกว่าคุณแค่ไปเช่าห้องเนี่ยคุณตายแล้วอ่ามันบอกก่อนนะเพราะหนึ่งล้านนี่คิดดีๆนะแต่แต่แต่มันบอกว่าถ้าคุณอยากลงจริงๆ ต่อไปครับสไลด์ถัดไป ให้ทำเกี่ยวกับ highly special personal brand ใช้ตัวเองเนี่ยแหละเป็นเป็นเช่น อย่างเช่นอะไรนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วคุณทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับ digital product อ๋อมันก็คิดเข้าท่านะ สมมติเราอยากจะทำทำ wellness แต่ไม่มีหน้าร้านทำไงฮะ คุณก็ลุกขึ้นมาไลฟ์ TikTok แล้วเสร็จแล้วคุณมี product ดีๆ คุณไม่จำเป็นต้องผลิตเอง นี่ shop ตรงนี้เลยฮะ มีตั้งหลายเวิ้งเอาเจ้าที่ถูกใจนะเสร็จแล้วมีราคาดีๆ แล้วคุณก็เอามาขาย อันนี้ก็เป็น wellness ฮะ แต่สำหรับคนที่มีสเกลการลงทุนบอกหนึ่งล้าน เออก็ make sense นะอ่ะต่อไปฮะ ก็ถามอีกว่าแล้วคุณจะลงที่ไหนอ่ะ มันบอกว่า best country คือ Thailand อันนี้ผมไม่ได้เชียร์นะ ผมก็บอกว่าเออมันมีอย่างเงี้ยประเทศจีนเป็นอย่างนี้ ประเทศสิงคโปร์เป็นอย่างนี้ ประเทศลาวเป็นอย่างนี้ ประเทศสวิตเป็นอย่างนี้ มันบอกว่า best ตอนนี้เลยนะ ในโลกเป็นไทยแลนด์ ผมก็งงว่ะ เฮ้ยว่าประเทศไทยเราดีขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เราไม่ได้เชียร์ตัวเราเองนะ เพราะตอนที่ใส่ prompt เข้าไปนี่ผมไม่ได้พูดถึงไทยเท่าไหร่นะอ่ะ ก็บอกเพราะเหตุผลนี้ฮะมีอยู่สิบข้อหนึ่งก็คือเรามี low cost of living คือคนเราเนี่ยมีเงินพอจะเหลืออยู่บ้าง ถ้าเป็นอเมริกานี่เป็นไง แค่หาข้าวกินยังยากเลย อ่ะหนึ่งค่าครองชีพถูกสองถ้าเราจะทำเรื่องของนวด Delivery ที่บ้านอ่ะเขาเขาก็เสนองั้นนะไม่ต้องเป็นนั้นหรอกคุณ Delivery ไปเลยนะตรงเนี้ยด้วยวัฒนธรรมของเราเนี่ยเรามี therapist อยู่เยอะ เชื่อไหมว่าสิงคโปร์สู้เราเรื่องนี้ไม่ได้ คุณเชื่อไหมเพราะค่าครองชีพสิงคโปร์สูงมาก ค่า therapist ราคาแพงมาก มาดูเมืองไทยเป็นไงฮะอ่าเราหา therapist เก่งๆ มาอยู่กับเราได้ง่ายอ๋อเนี่ยฮะ มีเรื่องของ demand ของเรื่องของการนวดทั่วทั่วประเทศอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราแทบไม่ต้องทำตลาดเลยนะมี tourism ที่ดี มีแล้วบางประเทศเนี่ยการที่เราส่งคนไปตามบ้าน เขาเขาอยากซื้อไหมสมมติเราบอกว่าสวิตเดี๋ยวเราจะส่งคนไปนวดที่บ้านคุณคิดว่าคนสวิตเอาไหม คิดหนักนะเขาเป็นคนแบบที่ค่อนข้าง introvert อะเขาไม่แต่คนไทยเป็นไงอ๋อไปนวดตามบ้านเรื่องปกติ เจอประจำฮะมานวดที่อะไรนะ ที่คลินิกเนี่ยเสร็จแล้วกระซิบถาม therapist น้องน้องเอ่อถ้าวันเสาร์นะน้องลงเวรน้องไปนวดบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักก็ culture เราให้ทำอย่างนี้นะก็มีโอกาสที่เป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะ cost effective อาจจะทำอะไรมันก็ถูกไปหมดนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วอ่ะต่อไปฮะ เพราะฉะนั้น strategy ที่ควรจะทำถ้าคุณมีเงินน้อยนี่นะฮะ Go Digital Mobile Online Thai Wellness Specialist แน่ไม่ต้องมีหน้าร้านครับ มันบอกอย่างนี้นะ แล้วถ้าไม่ลงทุนนะป๊อตซะแล้วทำไงมันแนะนำอะไรดูต่อไปฮะ มันก็บอกว่าแต่ฉันก็ไม่อยากจะลงทุนนะ เพราะฉะนั้น alternative ถ้าคุณมีเงินแค่ล้านหนึ่งอะ ลงทุนอย่างนี้ดีกว่าต่อเลยฮะ มันแบบทุนมันน้อยเกินไป มันไม่สามารถจะเอา top talent ก็คือคนเก่งๆ มาอยู่ด้วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าต่อเลยฮะ สิ่งที่มันแนะนำก็คือเอา หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยนะฮะไปซื้อทองดีกว่าเออมีบูธร้านทองอยู่นะนะฮะเดี๋ยวสักพักก็ขึ้น สามพันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมอ่าสองบอกมีเงินล้านบาทอย่าไปลงกับ wellness เลยไปนี่เลยคริปโตเลย <laughs> ต่อไปฮะ หรือสามถ้าคุณอยากทำจริง ๆ นี่ micro venture ใน digital wellness โดยมีข้อแม้ว่าคุณต้องเป็นคนที่เป็นอยู่ในสุขภาพเอง ไม่ใช่คุณไปจ้างคนอื่นมาทำคุณนวดไม่เป็น แล้วคุณไปเปิดร้านนวด แล้วคุณก็ไปจ้างหมอนวดมาเป็นไงฮะ ตายฮะ นี่เห็นไหมมันก็บอกเราแล้วได้แนวทางแล้วนะ ต่อเลยครับ อ้าวโจทย์ที่สองบอกเอาถ้าเกิดมีตังค์เยอะขึ้นนะสมมติขอเป็นหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์สามสิบ สามสิบล้าน ทำไซส์เล็ก <laughs> เราต้องปรับสเกลระดับระดับโลกให้ตรงกันก่อนนะ มันแนะนำยังไงอ่ะต่อฮะ ก็บอกว่าใน เขาเรียกว่าสามปีคืนคืนทุนหรือปันผลเนี่ย มันค่อนข้างจะ มีค่อนข้างจะลุ้นเหมือนกันนะ ต่อแล้วฮะ แต่ฉันก็เชื่อเป็นไปได้อ่าถ้ามีเงินขนาดนี้ก็น่าลองต่อครับ Best country ที่ไหน ผมไม่ได้บอกมานะ Best country คือ Thailand Thailand อีกแล้ว ไล่มันก็ไม่ไปนะ บอกไปลงทุนประเทศอื่นบ้างไป Thailand มันบอก Thailand เท่านั้น อ่ะต่อฮะ เพราะฉะนั้นเพราะอะไร เพราะเมืองไทยเป็น tourism market รัฐบาลโปรโมตตลอดเวลา cost effective ค่ามือค่าคนค่าของมันถูกกว่า ไปยุโรปเป็นไงฮะ โอ้โหกินทุนตายเลยแค่ค่าคนก็มีปัญหาแล้ว อ่าโอเค แล้วสำคัญคืออะไร เราไม่ได้มีแค่เรื่องของเทคโนโลยี เรามีของดีคือภูมิปัญญาไทยนะ เพราะฉะนั้นนี่ต่างหากล่ะที่จุดแข็งของเรา ให้ เอ ไอ มันบอกนะ อ่าต่อฮะ มีเรื่องของ global health conscious คือคนเริ่มมาสนใจ prevention ป้องกันตัวเองมากขึ้นอ่ะต่อครับนะมีเรื่องของ reputation ตอนโควิดเนี่ยเราดังมากว่าอะไรว่าเราดูแลฝรั่งดี ฝรั่งเขาก็บอกต่อบอกเฮ้ยมาเมืองไทยมารักษาได้ไม่มีปัญหาหมอไทยเก่งอ่ะต่อฮะ นะเพราะฉะนั้นเออแล้วคนแก่เยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับตลาดคนแก่เนี่ยอู้มีลูกค้าเยอะต่อฮะเออสำคัญที่ยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น เขาบอกว่าคุณไปนอร์เวย์เนี่ยก็ wellness นะแต่นอร์เวย์เนี่ยไปได้เฉพาะบางฤดู แต่เมืองไทยมาได้ทุกฤดู นี่คือจุดแข็งฮะยกเว้นฤดูฝุ่นก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า อยากให้รณรงค์จริง มันจะทำลายการท่องเที่ยวของเราเนี่ยต่อแล้วครับ อ่ะ ต่อครับไปเร็วๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินสัก สามสิบ ล้านมันบอกว่าสร้าง boutique Urban Wellness สิ เป็น Integrative Healing Center เห็นไหมอ่าลองดูนะ เป็น keyword ที่ลองไปทำการบ้านต่ออ่าเพราะฉะนั้นต่อไปครับ เมืองที่ควรเลือกต้องเป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นแบงคอกภูเก็ตเชียงใหม่ ต่อเลยครับ ถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ไปลงทุนอย่างอื่น บอกฉันไม่ลงทุนอย่างอื่น ฉันเชื่อมั่นเออมันบอกว่าถ้า สามสิบ ล้านนี่พอไหวนะได้ราคาดีต่อเลยครับ ไปเร็วๆเลย ไปเลยครับ อ่าฮะต่อครับ ถ้ามีเงินนะไซส์กลางล่ะอ่าห้าล้าน ยู เอส ดี ร้อยห้าสิบ ล้านบาท มันแนะนำไงต่อเลยครับ เร็วๆเลยแล้วกันอ่าโอเคมันบอกว่าโอ้โห budget อย่างนี้ชอบเลยกำลังดีต่อไปฮะ นะก็เพราะมันเป็น wellness tourism มันมีการ support บี โอ ไอ มันมีรัฐบาลมันมี ที่สำคัญคือเราไม่ตีกับใครฮะ neutral politics เพราะฉะนั้นไปเชียร์รัฐบาลเรานะ อย่าไปตีกับใครนะ อย่าไปตีกับใครนะนะนั่นแหละคือจุดแข็งนะครับนะแล้วก็ต่อไปเหมือนเดิมฮะนี่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น keyword ที่เราจะใช้ถ้ามีเงิน ร้อยห้าสิบ ล้าน คือเป็น integrative wellness นะอยู่แบบชีวอาศรม อยู่แบบรักษาถ้ามีเงินขนาดนั้นมาจ้างผมได้นะ ผมรับรับงานนะผมมีทีม ผมมีแพลตฟอร์มนะฮะมี เอ ไอ ด้วยนะฮะอันนี้คุยกันได้ชอบ เดี๋ยวรับแลกบัตรได้เลยนะ ต่อไป <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้น มันบอกว่าไม่ไม่ไม่เป็นลงทุนอย่างลงทุนเมืองไทยมันก็แปลกมันชอบเมืองไทยต่อฮะ ผมก็เลยถามตรงๆเลยเอางี้แล้วกันอ่าไปเลยครับ ได้เงินมากกว่านี้เอาไหมอ่ามันบอก ยี่สิบ ล้านเยอะไป เพราะอะไรเพราะมันจะกินทุน การมีเงินเยอะไม่ใช่ดีนะ ถ้ามีเงินเยอะ ยี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หกร้อย ล้าน แล้วคุณไม่สามารถที่จะคืนทุนไปใน สาม ปีนี่คุณจะถูกดอกเบี้ยกิน มันบอกว่างั้นให้ต่อรองเอาราคาไหนดี นะตอบไปเลยครับ ต่อต่อต่อไปเลยครับไปเลยไปเลย อันนี้เหตุผลว่ามันก็จะวนๆนะนะ ไปแล้วจะบอก luxury เนี่ยนะยี่สิบ ล้านเนี่ยมันโอเคต่อฮะ ไปเลยครับ สิ่งที่เราจะต้องเป็นจิ๊กซอว์ที่เราหยิบมา ถ้าเราจะตั้งขึ้นมา เราเริ่มเห็นไซส์แล้วนะว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เราจะลงทุนไซส์ไหน เรามี medical technology ที่ดีนะเรามี holistic medicine ก็คือแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์อายุรเวดิก เรามี research เรามี biodiversity เราเอาจิ๊กซอว์เหล่านี้เข้ามารวม เราจะได้โมเดลธุรกิจใหม่ต่อครับ หนึ่ง Integrative Medicine Wellness Center โดยอาศัยจุดแข็งของการที่เรามีเรื่องของภูมิปัญญาไทย และมีเรื่องของคนสนใจเรื่อง health มากขึ้นแบบ proactive นะต่อครับ อ่ะ เอ ไอ power มานะ เห็นไหม แต่เราต้องมีอะไร เราต้องมีภูมิปัญญาไทยเอาไปทำเป็น เอ ไอ ก่อนนะ ถ้าไม่มีภูมิปัญญาไทยทำ เอ ไอ มันก็ไปแข่งกับชาวโลกไม่ได้นะฮะนะมี ไอ ที มี Data ที่ดีต่อเลยครับ นะถ้าแบบที่ สาม เราบอกว่าเป็น Tele Wellness ได้ไหม ให้โทรคุยแล้วสามารถให้ยาไทยได้บำบัดกับคนไข้ได้ไหมให้ยาจีนนะมีคนเอายาหอมแนะนำเป็นตัวตัวตัว aromatherapy เป็นกิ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 น เนี่ยคือโอกาสที่คุณสามารถถ้าคุณมีทีม tech นะและ telemedicine เอามาช่วยต่อเลยครับ Standardized Certificate แล้วเพราะว่าปัญหาหนึ่งที่สมุนไพรไทยไปไม่ถึงต่างชาติ เพราะเราไม่ได้มี Certificate ไม่มี Standardize นะไปขายก็แบบยาหม่องเฉยๆตาเสือ แต่ถ้าเรามีองค์กรกลางมาช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้ต้นทุนต่ำลง คุณสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้น่าเชื่อถือและไปขายต่างประเทศได้นะครับ ต่อครับ Corporate mindfulness อย่าลืมนะฮะ นี่มาแล้วนะฮะ คนเครียดถูกไหม เรื่องการเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเครียด ถ้าองค์กรเริ่มมีคำพูดว่า corporate wellness เอาคนไปนวด เอาคนไปคลายเครียดที่บ้านที่สำนักงาน โดยคนที่เป็นเจ้านายจ่ายให้มีแล้วนะโมเดลนี้ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสทางธุรกิจต่อเลยครับ Digital detox ไปเดินป่าอาบป่าอ่าพวกนี้เนื่องจากประเทศไทยเรามี biodiversity มีป่าเยอะมี nature เยอะ พวกนี้ถ้าใครมีอยู่ในมือเอามาทำต่อฮะ elderly care อ่า long term นะครับแต่ elderly คนสูงอายุไม่อยากกินยาเยอะเคยได้ยินไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่สามารถที่ปลอดภัยและทดแทนยาได้มีตลาดครับ ต่อเลยครับอ่า professional สามารถที่จะทำเป็นเรื่องของการ training ได้นะใช้แพลตฟอร์มอัดเป็นเทปสอนและ certify ได้นี่มีฝรั่งมาเรียนที่เชียงใหม่เยอะมากเลยนะ เป็นวัดอะแต่ว่าออก certify ได้อะนะตรงนี้สามารถที่จะเป็นเงินเป็นทองได้ต่อไปเชิญครับ อย่าลืมครับ ถ้าใครทำสมุนไพรบล็อกเชนมาแล้ว อะไรที่ก็ตามที่สามารถทวนย้อนกลับไปที่แหล่งกำเนิดได้ปลูกมาอย่างดีไม่มีสารพิษบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เราเอามาช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ง่ายขึ้นต่อเลยครับ โอเค คิดว่า real estate อ่ะถ้ามีใครมีตึกอยู่แล้ว ก็ทำให้เป็น wellness ซะ คุณจะได้โอกาสอีกเยอะต่อไปเลยครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย wellness ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขและกำไร แต่มันคือแนวคิด มันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะมีbalance และการเป็นอยู่ที่ดี ถ้าคุณมี mindset แบบนี้ แล้วคุณ assumption คือตั้งข้อสมมติฐานที่ถูกต้องกับสเกลที่คุณมี คุณมีโอกาสครับ ต่อเลยครับ ก็เวลาสั้นมาก มีอะไรอยากถามเติม add ได้ครับจาก คิว อาร์ code บัลลวี และก็มีโอกาสหน้าเราอาจจะได้มาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นายแพทย์ทีปทัศน์ชุนหสวัสดิกุลค่ะ ซี อี โอ บัลลวี Integrative นะคะ Medicine Clinic ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณนรินทิพย์วิริยะบัณฑิตกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี เอ็ม จี Corporation จำกัด ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ท่านจะมาเป็นผู้มอบของที่ระลึกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราทั้งสองท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้